โรงงานที่เป็นของคนไทยเองเนี่ยเหลือเราโรงเดียวละ เปิดตัว 2019 เดือนธันวา 2020 กุมภาพันธ์โควิดมาเรารู้ว่าคนอื่นเขาผลิตทีวียังไงให้ดี
โควิดมา
เราก็มีประสบการณ์ตรงนี้เพื่อมาผลิตทีวีที่ชื่อ Altron เนี่ย
Brand Inside Executive วันนี้นะครับเราอยู่กันที่บริษัท Thai Habel Industry ครับเป็นผู้ผลิตแบรนด์ทีวีของคนไทยชื่อว่า Altron หลายคนอาจจะเฮ้ยทีวีของคนไทยมีด้วยเหรอแน่นอนวันนี้เรามาหาคำตอบกันครับว่าทีวีของคนไทยมีจุดดีจุดเด่นยังไงครับ และตอนนี้ผมอยู่กับคุณนรินทร์เดชทวีแสงพานิชนะครับรองกรรมการผู้จัดการของไทยฮาเบลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้บอกไปแล้วว่านี่คือทีวีของคนไทย
ครับ
ชื่อแบรนด์ Altron ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อยากจุดดีจุดเด่นของทีวีของคนไทยคืออะไรครับ
เราผลิตมาตั้งแต่ปี 1987 นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้ก็ประมาณ 35 ปีมาแล้วนะครับ เริ่มต้นจากการเป็นโรงงานที่ผลิตทีวีให้คนไทย เรียกว่าโรงงานแรก ๆ เลยนะครับ ก็ผลิตตั้งแต่ทีวีอ้วนๆเลย เพราะฉะนั้นวันนี้อย่างแรกก็เลยบอกได้ว่าเราใช้ประสบการณ์ในการผลิตทีวีมา ตรงนี้มาช่วยพัฒนาทีวีของคนไทยที่ชื่อ Altron นะครับ แล้วก็นอกจากประสบการณ์แล้วเราก็มีเรื่องของการที่เราผลิตทีวีให้กับแบรนด์อื่นๆมากมาย ถ้าย้อนยุคไปเลยก็ อาจจะมีตั้งแต่แบรนด์ที่ชื่อธานินนะครับจนทุกวันนี้เองก็ยังมีผลิตทีวีให้กับแบรนด์ดังๆ เรารู้ว่าคนอื่นเขาผลิตทีวียังไงให้ดีอะไรเงี้ยเราก็มีประสบการณ์ตรงนี้เพื่อมาผลิตทีวีที่ชื่อ Altron เนี่ยครับเพื่อเป็นทำให้ทีวีเนี่ยเป็นทีวีไทยเพื่อคนไทย
ครับ
บริษัทเราหรือโรงงานเราเนี่ยได้รางวัลเยอะแยะมากมาย และมาตรฐานยังมีการส่งออกอีก เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เลยมีความมั่นใจว่าทีวี Altron เนี่ยมันคือเป็นสิ่งที่เราลงไปอยู่ในตลาดได้ เราต้องกำหนด pricing ให้ถูกต้อง คือเราอยู่ห่างกับพวกแบรนด์ที่เป็น global อยู่ประมาณ 10-20%แล้วแต่รุ่นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ยังบวกเสริมไปก็เรื่องของเทคโนโลยี แผนอยู่แล้วว่าเราเองจะไม่ได้เป็นคนที่เป็นเทคโนโลยี leading นะเพราะการเข้าไปเรื่องของล้ำสมัยมากๆเนี่ยแน่ๆก็คือช่วงนั้นจะ cost สูง แต่ว่าส่วนหนึ่งที่เรามีน่าจะมีความโดดเด่นมากกว่าแบรนด์อื่นๆนะครับก็คือเรื่องของบริการหลังการขาย
ครับ
เราก็จะลงไปเน้นเรื่องของการทำรับประกัน ประกัน3 plus ก็จะเป็นประกันที่เราแบรนด์ Altron เป็นแบรนด์เดียวที่มีในประเทศไทย เพียงแค่ลงทะเบียนปุ๊บประกันเรา 3 ปีทันที และส่วนของ plus เนี่ยจะเป็นส่วนที่ พิเศษมากที่สุดก็คือว่าเรารับประกันตัวจอแตกให้ด้วยในปีแรก คนไม่รู้หรอกว่าทีวี LED เนี่ยมันบางมาก ชอบไปหยิบตรงจอ หยิบจอปุ๊บจอแตก หรือเอามาวางแล้วมีคนชนล้มเด็กเด็กเตะฟุตบอลโดนแมวกระโดดใส่มีทุกรูปแบบ ซึ่งเราเจอ research ตรงนี้มาก่อน
ครับ
เราก็เลยว่านี่คือ pain ของตัวลูกค้าของเราลูกค้าคนไทยของเรา เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยตรงนี้น่าจะเป็นส่วนที่เราเข้าไปช่วย take care เขาได้ แล้วก็ท้ายที่สุดเรามีความสามารถในเรื่องของการทำ customization เนื่องจากว่าเราเป็นโรงงานเองทุกวันนี้ในประเทศไทยเองโรงงานที่เป็นของคนไทยเองเนี่ยเหลือเราโรงเดียวละ
ครับ เหลือโรงเดียวแล้ว
นะครับที่ทำทีวีนะครับ
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าเราก็จะค่อนข้างมี advantage ในการที่จะหาสินค้าหรือ tailor made อะไรพวกนี้เวลามีลูกค้าอะไรที่เข้ามา
ที่มาที่ไปของไทยฮาเบลเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ยเป็นมายังไงบ้างครับ
ก็ต้องบอกว่า Thai Habel เป็นจริงๆเป็น family business นะฮะ ก็ตัวผมเองก็เป็นเขยคนโตนะครับ เป็น Gen 2 ซึ่งจริงๆ ผมมาเข้ามาจอยตอนช่วงของตัวอุบัติเหตุครั้งใหญ่ของบริษัทไทยฮาเบลซึ่งตอนนั้นก็คือเป็นช่วงที่เรียกว่ารอยต่อว่าจะทำต่อหรือจะไม่ทำเลยดีกว่าเพราะ
อุบัติเหตุหมายความว่ามีเกิด
ใช่เกิดอุบัติเหตุก็คือเกิดไฟไหม้โรงงาน เราเคยเป็นตัว professional ในการทำงานที่อื่นมาก่อน แล้วก็กระโดดเข้ามาช่วยที่นี่นะครับ แล้วก็มาเริ่มทำ rebranding องค์กรใหม่ ปรับ mindset คนในองค์กร แล้วก็มาตั้งหลักกับทุกคนว่าเฮ้ยถ้าจะไปต่อเนี่ยการทำ OEM หรือผลิตให้คนอื่นอย่างเดียวอ่ะมันน่าจะไปไม่ได้เรามาสร้างแบรนด์กันเถอะ
อืม
แต่ผมก็บอกว่าการสร้างแบรนด์คือการที่เราต้องจริงใจต้องใส่ใจกับลูกค้า แล้วก็ต้องทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะครับก็คือเหมือนกระโดดจากต้นน้ำแล้วลงมาปลายน้ำสุดเลย
เรียกว่าก็เลยเกิดเป็น Altron ขึ้น
เลยเกิดเป็น Altron ขึ้นถูกต้องครับ
ทีนี้นอกจากเรื่องของทีวี
ครับ
Altron แล้วมีธุรกิจอื่นๆอะไรอีกบ้างครับ
เราตั้งใจที่จะขยายตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นไฟฟ้าอื่นอยู่แล้วนั่นเป็น aim ของเราตั้งแต่แรก เนื่องจากว่าเราทำ OEM เหมือนกันก็คือผลิตให้กับแบรนด์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าตัว small home appliance หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องครัว
อืม
นะก็ได้แต่เตาบาร์บีคิวเตาสุกี้หม้อหุงข้าว เครื่องปั่นเครื่องปิ้งย่างอะไรก็ตามไป ถึงเวลาที่แบบเฮ้ยเราควรจะต้องทำแบรนด์ของตัวเองแล้วแล้วก็เลยตัดสินใจปั๊บเริ่มต้นตอนปี 2019 ปลายปี ซึ่งเปิดตัว 2019 เดือนธันวาปั๊บ 2020 กุมภาพันธ์โควิดมาถูกต้องครับ
โควิดมา
แต่ก็โชคดีที่เรามีการปรับตัวได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็เร็ว 2 ปีช่วงโควิดที่ไม่ดีเลยนะต้องเรียนตามตรง
ครับ
แต่เราทำยอดขาย New Wave ได้ประมาณ 200 ล้าน
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เรามีการโตแบบประหลาดก็คือเราเป็นการโตด้วยกัน การที่เราจะโตคนเดียวไปทำการตลาดแบบเดิมมันทำไม่ได้อยู่แล้วในช่วงโควิด
อืม
วันนี้เป็นวันที่เราจะต้องจับมือกันกับคนที่ค่อนข้างเหนื่อยอยู่แล้วก็คือร้านอาหาร
อืมยังไงครับ
นะครับ แบรนด์แรกเลยที่เราทำก็คือของคุณต้นคุณต่อเพนกวินอิชาบูนั่นคือครั้งแรกที่เกิดตัว Delivery ที่สั่งชาบูแล้วแถมหม้อเลย
อืม
เป็นหม้อของ New Wave นอกจากตัว
ครับ
เพนกวินอิชาบูเนี่ยเราก็มีซูกิชิเรดซันและที่ทำหนาๆ หนักๆ จริงอีก 2 แบรนด์ก็คือ Barbecue Plaza แล้วก็
อืม
MK Suki
ผมเรียกว่าเห็นถึงการความพยายามเติบโตการพยายามผ่านวิกฤตด้วยการร่วมมือกับพันธมิตรนะครับ
ครับ ถูกครับ ถูกครับ
ตอนนี้เราคุยถึงเรื่องของทีวี Altron ไปแล้วเราพูดถึงตัว New Wave
ครับ
ที่เป็น Home Appliance ไปแล้ว
ครับ
มีธุรกิจอื่นอีกไหมครับ
มีลูกค้าโทรเข้ามาบอกว่าคุณแจ็ค ทำให้เป็น display ใหญ่ ๆ ได้ไหมทำจอไปลง outdoor ได้ไหมทำจอไปทำเป็นโฆษณาใส่เป็น digital signage ตามร้านค้าได้ไหม ซึ่งจริงๆ มันไม่ได้ไกลตัวเรามากเพราะฮาร์ดแวร์เราแม่นอยู่แล้ว
อืม ครับ
สิ่งที่ต้องพัฒนาต่อก็คือเรื่องซอฟต์แวร์ เราก็เลยกระโดดเข้ามาสายที่เราแตกแบรนด์ตัวเองออกมาจาก Altron Lifestyle Electronics ซึ่งเป็น B2C
ก็คือทีวีที่เราดูตามบ้าน
เราก็เลย ใช่ที่เรียกง่ายๆว่า home use
ครับ
นะครับเราก็เลยออกมาทำทีวีที่เรียกว่าเป็น Altron Business Solution อันแรกที่เป็นตัวไฮไลท์เราพระเอกเลยก็คือตัวที่เรียกว่า Interactive Whiteboard ก็จะเป็นจอที่เขียนได้แล้วก็เหมาะกับการใช้ใน Smart Meeting Room การที่มีจอตัวนี้เข้าไปใน Meeting Room เนี่ยก็คือตัดไปเลยตัดโปรเจคเตอร์ทิ้ง ตัด Whiteboard ทิ้ง ตัด ลำโพงแท็บเล็ต PC ตัดทิ้งหมดเลย
ตัวนี้ replace ได้หมดเลย
replace ได้หมดเลยโดยที่ไม่ต้องเชื่อมต่อสายเลยเลย
เออ
ส่วนนอกเหนือจากนั้นก็จะมีเรื่องที่เราค่อนข้างจะเจาะเยอะก็คือตัว Digital Signage นะครับ Digital Signage เนี่ยมันมา replace ตัวโปสเตอร์พวก printing poster เพราะวันนี้คือถ้าใครมีสาขาเยอะๆอ่ะต้องมานั่งปริ้นโปสเตอร์ใหม่ตลอดเวลานี่คือแน่นอนคือ
ครับ
cost สูงไม่คุ้มเสียค่า
อืม
operation นะครับเราก็เริ่มมีการที่เป็นที่เหมือนจอทีวีนี่แหละ แต่ตัวมี device ข้างหลังมีซอฟต์แวร์ข้างหลังเพื่อสามารถดึงภาพจาก cloud เราเองก็สั่งจากออฟฟิศว่าโอเค
อืม
ลงสาขา A อันนี้สาขา B รูปนี้ เวลานี้เปลี่ยนภาพนี้เวลานั้นเปลี่ยนภาพนี้
ผมว่านี่คือสำคัญเลยนะครับเพราะว่าแทนที่จะต้องมานั่งปริ้นแล้วไปแปะแปะแล้วบางทีเปลี่ยนไม่ทันเปลี่ยนไม่ครบ
ครับ ถูก ใช่
สื่อสารผิดพลาดอีกแต่นี่คือสามารถทำจากส่วนกลาง
ถูกครับ ส่วนกลางขึ้นคลาวด์แล้วก็ยิงลงได้เลย
ยิงได้เลยอยากจะมีแบบ A B C กระจายแบบไหนคือวางแผนได้หมดเลย
ถูกครับ
อืม
อีกตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นค่อนข้าง custom made ก็คือพวกตั้งแต่ video wall แบบที่เห็นตรงนี้
ครับ
นะครับ จอพวกcommercial ที่แบบโอเค สมมุติมี request พิเศษบอกว่าอยากเอาจอไปติดข้างนอกต้องการ brightness ขนาดนี้เพราะเขาต้องสู้แสงเยอะ
อืม
ต้องกันแดดกันฝนอะไรเงี้ยก็จะเป็นพวก custom made เข้ามา
เราเห็นแล้วแหละว่าตัว Altron ตัวของ
ครับ
ไทยฮาเบลเนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่องของทีวีเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเนี่ย
ครับ
ตรงนี้คุณแจ็คมองยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องของตลาดตรงนี้ครับเพราะว่าถ้าเราพูดตรงๆเนี่ยเราก็เห็นแบรนด์ญี่ปุ่นเข้ามาแล้วแบรนด์เกาหลีเข้ามาแล้วจนถึงตอนนี้แบรนด์จีนก็เข้ามาตีตลาดหมดแล้ว
ครับ อืม
แบรนด์ไทยจะอยู่ตรงไหน
ตลาดแรกเลยคือตลาดที่เป็นร่องรายได้หลักของเราตั้งแต่สมัยโบราณมาอยู่แล้วก็คือร่องรายได้การผลิต OEM ร่องรายได้เนี่ยผมไม่ได้หายไปไหน
อืม
นะครับเพราะว่าวันนี้ก็ยังมีการผลิตให้คนอื่นอยู่ กลับมาเรื่องของทีวีที่เป็น B2C หรือ Home Use Altron ตัวที่ขายทีวีบ้านเนี่ยต้องบอกว่าตลาดเขา drop ลงนะ 15-20% นะครับแล้วก็แต่ตัวเราเองเรายังสามารถ maintain market share ได้อยู่ประมาณ 2%ถามว่าเราจะไปไหนต่อก็คงเราก็คงจะจับส่วนของตัว segment ที่เป็นเขาเรียกว่า niche หรือเป็น segment ที่เป็นของเรา เราคงไม่ขึ้นไป แข่งกับ global brand มาก Analog TV ทำอยู่ Digital TV ธรรมดาทำอยู่ Smart TV เราทำเหมือนกัน แต่เราจะไม่ทำแบบ
อืม
high end มาก ๆ เราก็มาจับตลาด Smart TV ที่มีความพิเศษของเขานะครับอาจจะไม่ต้องลงถึงฟังก์ชันอะไรมากมาย แต่ว่ามันตอบโจทย์สิ่งที่ลูกค้าต้องการ นอกจากเทคโนโลยีที่เมื่อครู่พูดเนี่ยก็เรื่อง pricing เนาะ pricing เรา keep ไว้แน่ ๆ คือเราห่าง 10-20% เพื่อให้เป็น
ครับ
another choice ให้กับลูกค้าในการเลือก
อืม
นะครับสิ่งสำคัญอีกอันนึงที่เราค่อนข้างเน้นย้ำและทำมานานก็ตัวไอตัวประกัน3 plus นะครับแล้วนอกเหนือจากนั้นก็จะมีเรื่องของตัว customization เพราะวันนี้ผมเชื่อว่า โตคนเดียวโตไม่ได้
อืม
ต้องโตด้วยกัน จะโตด้วยกันจะโตกับใครอะ
อ่า ครับ
จะโตกับ partner แบบเมื่อกี้ที่ทำกับตัวร้านอาหารต่างๆทำเรื่อง New Wave หรือไม่ แต่อันนี้เราสามารถโตกับร้านค้าได้เลย ผมเชื่อว่า
อืม
Channel รู้จักตัวลูกค้าเขาเองดี เพราะฉะนั้น Channel อาจจะกลับมาบอกเราได้ว่าเฮ้ย คุณแจ็คผมอยากได้ทีวีอย่างเงี้ยให้กับลูกค้าเราสามารถผลิตได้เพราะเราสามารถ customization ตรงนี้ได้
เพราะเราเป็นโรงงานของเราเอง
เพราะเราเป็นโรงงานของเราเอง
สุดท้ายอยากจะถามว่าถ้าคนไทยจะเลือกซื้อแบรนด์สินค้าเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับเขาครับ
จริงๆเราอยากจะให้เขาได้สิ่งที่ดีที่สุด
อืม
ตามความต้องการของเขาที่มากที่สุด ไม่จำเป็นต้องใส่ไปจนแบบสุดแล้วสุดท้ายไม่ได้ใช้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าตรงนี้เราจะพยายามพัฒนาตัวเองเพื่อให้ตอบโจทย์กับลูกค้าของคนไทยให้ได้มากที่สุดโดยที่เราจะใส่ใจไปให้ลึกๆ ไม่ว่าจะเป็นประกันเอ่ยจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเอ่ยนะครับเพื่อให้ได้สินค้าที่เหมาะสมและทนทาน และมี after sale service ที่ดีจากเรา
ครับผมและนี่นะครับก็คือไทยฮาเบลครับทีวีของคนไทยเพื่อคนไทยครับ